สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์อินทร์เทวนคร งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มา 1 ตัวนะครับ นั่นก็คือเลข 4 4 เข้าหลักหน่วยหวยออก 504 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 6125 ทุกท่าน 6125 งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวจากอาจารย์โอ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 4 นะครับที่เข้าหลักหน่วย อาจารย์คำนวณได้ 147 งวดใหม่อาจารย์ใจะดีให้มาแล้วนะครับคำนวณได้ 037 ทุกท่านงวดใหม่ 1 กค 67 แนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวจากอาจารย์โอ งวดใหม่ได้ 037 นะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางโครงสร้างร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์วันชัย สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ 278 นะครับ 3 ตัว 278 หลัก 10 ได้ 02678 นะครับ 02678 หลักหน่วยของอาจารย์ได้ 0 1 2 3 4 5 6 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านล่าง สำหรับแนวทางของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอมัดรวมดึงชุดเด่นเอา ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นรอสอนอเลขเด่น 2 ตัวของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 5 ทุกท่าน 4 กับ 5 มาลุ้นกันตัวไหนจะมาวินงวดก่อนอาจารย์คำนวณได้ 0 กับ 1 นะครับ แนวทางเด่นรอสอนอเลขเด่น 2 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนล่างของแอดเณรแก้วทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้ 0 1 2 3 6 นะครับ อยู่ในส่วนตรงนี้ 1 กค 67 อาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 3 6 นะครับ เลขติดบนล่างแบบ 5 ตัว ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้าวิน 3 ตัวบน 8 ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรของอาจารย์มาครบอยู่นะครับ มี 0 มี 4 แล้วก็มี 5 ทุกท่าน 0 4 5 หวยออก 504 งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ คือใบฝั่งทางขวา ใบนี้ทุกท่าน 1 กรกฎาคม 2567 แต่ว่าครับทุกท่านมีแต่ใบที่อาจารย์ให้มางวดใหม่นี้ เป็นคนละสูตรกันกับงวดที่ผ่านมานะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นคนละสูตรกันครับ งวดใหม่ของอาจารย์ได้ 7 8 9 0 1 2 3 4 นะครับ สูตรใหม่ 7 8 9 0 1 2 3 4 สำหรับแนวทางสูตรเก่าของอาจารย์ยังไม่ได้ให้มานะครับ ประมาณนี้ทุกท่าน แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า 1 กรกฎาคม 67 ต่อมาครับ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นรูปแบบนี้ของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาตัวเลขที่อาจารย์ให้มานะครับ ที่เข้าก็จะมี 5 1 แล้วก็ 3 ทุกท่าน 5 ไปบน 3 กับ 1 ลงล่างหวยออก 504 31 4 งวดหลังสุดได้เรียงดูได้นะครับ สถิติตามที่เห็น งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ทุกท่าน 1 กค 67 เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ ตัวเลขฝั่งทางซ้ายได้ 3 กับ 0 ตรงกลางได้ 3 กับ 4 แล้วก็ฝั่งทางขวาได้ 7 กับ 9 ทุกท่าน รวมแล้วตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็จะมี 0 3 4 7 9 นะครับ ตามนี้สูตรนี้ของอาจารย์ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้เด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 1 ครับมาทั้ง 2 ตัวเลย 5 ไปบนเข้าหลักร้อย 1 ลงไปล่างเข้าหลักหน่วย งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ 1 กค 67 เลขเด่นของอาจารย์ได้ 3 กับ 9 ทุกท่าน 3 กับ 9 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ชนะพล ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสูตรคำนวณหลักร้อยของแอดหนูน้ำทิพย์นะครับหนูน้ำสมาย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้045ทุกท่าน มาครบบนกันเลยทีเดียวเชียว หลักร้อยก็จะมีเลข5นะครับที่เข้าหวยออก504งวดมาอาจารย์คำนวณได้ตัวเดิมทุกท่านก็คือ045นะครับ045 ไปเต็มก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณหลักร้อยเลขเด่น3ตัว ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นคู่โต๊ดบนรูปแบบนี้ของแอดกัปตัน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มัดรวมกันแล้วเข้า1คู่นะครับก็คือ45เข้าคู่ทางทุกท่านหวยออก504งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ ได้359กับ135ตัวชนก็คือ3กับ5มัดรวมกันแล้วมี31 33 35 51 53 55แล้วก็91 93 95ทุกท่าน ตามนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ เด่นบนบวกคู่โต๊ดสูตรนี้ของอาจารย์มัดรวมกันได้ทั้งหมด9ชุด มี41 43 48 51 53 58 71 73 78ทุกท่านตามสูตรไหนชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับ2สูตรของอาจารย์อยู่ด้านล่างครับได้25กับ26เด่นตัวชนทุกท่านก็คือเลข2มาลุ้นกันท่านตัวชนจะมาไหม มาต่อกันที่แนวทางเด่นสนบนเลขเด่น4ตัวของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มี0เข้า10นะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้9018ทุกท่านดับสนได้เลข6สถิติ3งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่วันที่อยู่ตรงนี้ทุกท่าน 1/7/2567 อาจารย์คำนวณได้9018คำนวณเลขดับได้6นะครับ ต่อมาครับเด่น10หน่วยบนเลขเด่น4ตัวของแอดมิด งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข4นะครับเข้าหน่วย หวยออก504 4งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้3 4 5 6ทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้เด่น10หน่วยบนแบบ4ตัวของแอดมิด งวดใหม่ได้3 4 5 6 ถัดมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 4 นะครับ แถมหลักร้อยมาด้วย งวดใหม่ได้ตัวเดิมทุกท่านก็คือ 3 ขออภัยมี 2 3 4 5 นะครับ ตามนี้แนวทางหน่วยบนแบบ 4 ตัว ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวของแอดกลมเกตนุชงวดที่ผ่านมา ปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่านไม่มี 3 กับ 1 นะครับ สถิติ 4 งวดหลังสุดเข้า 3 หลุด 1 งวดใหม่ได้ 2 3 8 9 นะครับ 2 3 8 9 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมีเลข 1 หวยออก 3 1 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ได้ 5 6 7 8 ทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เด่นล่าง 4 ตัวแอดระเด่น 1/7/2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดคานเลขเด่น 4 ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้าทุกท่านมีเลข 3 งวดใหม่ได้ 0142 นะครับ 0142 ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขมาล่างของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 31 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน งวดใหม่ได้ 6209 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ เลขมาล่างแอดแสงเดือน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางรันดาวนะครับ วิ่งล่างเลขวิ่ง 2 ตัวของแอดเก้งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 7 กับ 8 หวยออก 31 2 งวดหลังสุดมีเข้ามีหลุด งวดใหม่ได้ 3 กับ 4 นะครับ 3 กับ 4 อาจารย์บอกเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ตรงนี้ว่าใครจะตามสูตรเก่างวดหน้าได้ 9 กับ 0 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ